สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผม บูวิสรุตมุ่งคำพาครับ
และหนิงกีรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
เจอกันนะครับแบบนี้เช่นเคยนะทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์นะครับผมทางช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับมาทาง Facebook Fanpage ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ มหาวิทยาลัย
นอกจากจะเป็นวันศุกร์แล้วยังเป็นวันอะไรครับพี่หนิงวันนี้
ค่ะ วันยาเสพติดโลก
โอ้โหนะฮะ
นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ทั่วโลกนะคะให้การรณรงค์กันนะคะถือว่ายาเสพติดคือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
ครับ อืม ครับ ใช่แล้ว
ก็วันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ลดละเลิกนะคะเรื่องของสิ่งเสพติดร่วมกันรณรงค์ค่ะ
อืม แล้วก็ร่วมกัน รณรงค์นะครับ ไม่จำหน่ายไม่เสพ
ค่ะ
แล้วก็ทุกอาการทั้งเสพและจำหน่ายก็คือเป็นผิดกฎหมายด้วย
ถูกต้อง ผิดกฎหมายค่ะ
นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่นะครับหลายๆคนก็ต้องเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการช่วยกันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับเราสองคนก็มีข่าวสารนะครับข่าวเด่นมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ข่าวของสำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายจัดหลักสูตรนะครับการศึกษาต่อเนื่องสาธารณสุขศาสตร์เพื่อการพัฒนาสุขภาพชุมชนนะครับเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับเรียนครบตามจำนวนชั่วโมงและผ่านเกณฑ์การวัดและประเมินผลจะได้รับวุฒิบัตรด้วยนะครับซึ่งทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนวลภาจุลสุทธินะครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในฐานะผู้กำกับสนับสนุนสำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องด้วยนะครับท่านก็ได้เปิดเผยนะครับว่าทางสำนักเองนะครับผมได้ร่วมกับสำนักวิทยาศาสตร์สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็ได้ร่วมดำเนินการจัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องสาธารณสุขศาสตร์เพื่อการพัฒนาสุขภาพชุมชนนะครับโดยได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยในคราวประชุมนะครับเมื่อครั้งที่สองที่ผ่านมานะเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็นไปตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายว่าด้วยการศึกษาต่อเนื่องปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองและฉบับที่สามซึ่งสามารถนำมานับหน่วยกิตได้นะฮะในรายวิชาหลักสูตรระดับปริญญาตรีของสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์นะครับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับ
ค่ะด้านอาจารย์สุพันธ์วณิชปริญญากุลนะคะคณบดีสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะก็กล่าวว่าหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องสาธารณสุขศาสตร์เพื่อการพัฒนาสุขภาพชุมชนนั้นนะคะเป็นหลักสูตรที่นำรายวิชาที่มีการเปิดสอนระดับปริญญาตรีในปัจจุบัน มาพัฒนาเป็นหลักสูตรฝึกอบรมค่ะ เพื่อเป็นการมุ่งเน้นผลิตผู้เรียนให้มีทักษะในวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน
ครับ
มีคุณธรรม มีจริยธรรม
อืม
พัฒนานวัตกรรมสุขภาพ ตอบสนองความต้องการของชุมชน ตลอดจนเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ ให้ได้รับความรู้ความสามารถและมีศักยภาพค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะมีการ จัดชุดฝึกอบรมจำนวน
อืม
เจ็ด ชุดฝึกการอบรมนะคะ
ครับ
ชุดการอบรมอันที่หนึ่งนะคะก็เป็นในเรื่องของ กายวิภาคศาสตร์นะคะสรีรวิทยาและพยา
อืม
พยา
พยาธิวิทยา
พยาธิวิทยานะคะเพื่อฝึกอบรมส่วนชุดฝึกอบรมชุดที่สองนะคะเป็นระบาดวิทยาเพื่อการประยุกต์ในการป้องกันและควบคุมโรคค่ะ
ครับ อืม
นะคะและชุดฝึกอบรมที่สามนะคะเรื่องของอนามัยการเจริญพันธุ์และโภชนศาสตร์ค่ะ
ครับ
ชุดฝึกอบรมที่สี่นะคะเป็นในเรื่องของกระบวนการเสริมสร้างสุขภาพในชุมชนนะคะชุดฝึกอบรมที่ห้าก็เป็นในเรื่องของอาชีวอนามัยและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะชุดฝึกอบรมที่หกนะคะเป็นในเรื่องของบริหารสาธารณสุขและกฎหมายสาธารณสุขค่ะ
อืม ครับ
และชุดฝึกอบรมที่เจ็ดนะคะเป็นในเรื่องของสถิติและการวิจัยด้านสาธารณสุขค่ะ
อืม
โดยเป็นการจัดอบรมในรูปแบบของออนไลน์นะคะซึ่งเป็นการฝึกอบรมในห้องเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการการป้องป้องกันนะคะการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า นั่นเองนะคะ สำหรับคุณสมบัติผู้สมัครนั้นนะคะจะเป็นผู้สำเร็จหลักสูตรปวสค่ะหรือสำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญาปริญญานะคะทางด้านสาธารณสุขศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะโดยผู้ที่สำเร็จการศึกษา สำเร็จหลักสูตรนะคะสามารถที่จะนับหน่วยกิต สำหรับศึกษาในระดับปริญญาตรีได้นั่นเองนะคะ
อืม อืม
ค่ะด้านอาจารย์ดรศิวพรสองแสนนะคะ
ครับ
ฐานะรองผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องนะคะท่านเองก็กล่าวว่าผู้ที่ได้เรียนครบตามจำนวนชั่วโมงผ่านเกณฑ์การวัดการประเมินก็จะได้รับวุฒิบัตรนะคะแล้วก็ฝึกอบรม ครบตามชุดฝึกการอบรมนั้นนะคะก็สามารถที่จะนำหน่วยกิตนั้นนะคะ สามารถสะสมหน่วยกิตนั่นเองนะคะเพื่อที่จะเรียน ในระดับปริญญาตรีต่อได้ด้วยนะคะทางนี้ก็จะได้รับใบรับรองผลการศึกษาเรียนรู้ทางมหาลัยก็จะมอบให้ด้วยนะคะซึ่งสามารถสมัครได้ที่นะคะเว็บไซต์นะคะ
อืม
ซี อี ดอท ซี อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะจนถึง วันที่ สาม กรกฎาคมนะคะหรือว่าท่านที่สนใจนะคะน้องๆที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานศึกษาต่อเนื่องสำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า และ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ค่ะ หรือที่สำนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ก็โทรไปสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ห้า สอง หก ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรนะครับที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ใช่
ทั้ง เจ็ด หลักสูตรนี้เราเรียนผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สามารถสะสมหน่วยกิตนะคะ ในกรณีที่แบบว่าเรียนจบครบแล้วนะคะ
อืม
สนใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็สามารถที่จะสะสมเอาหน่วยกิตตัวนี้นะคะนำไปเรียนในระดับปริญญาตรีได้ด้วยนะคะ
อือหือ
ถือ ถือได้ว่าเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆทางการศึกษาที่จบในระดับอนุปริญญามานะคะ
ครับ อืม นะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปเรียนในปริญญาตรีได้เช่นเดียวกันนะครับผมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะเรียนนะทั้ง
ได้ค่ะ
เจ็ด หลักสูตรนะเลือกเรียนได้ใช่ไหมครับว่าจะเรียนหลักสูตรไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ไปได้เข้าไปดูนะครับทางเว็บไซต์ ซี อี ดอท ซี อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
สามกรกฎาคมค่ะ
สาม อ่านะครับผมก็ยังไงเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับก็เข้าไปร่วมเรียนหลักสูตรเหล่านี้ได้นะครับผมมาต่อกันที่นะครับข่าวอีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวของการติดตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตนั่นเองนะครับโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจำรัสกลิ่นหนูครับรองอธิการบดีแล้วก็อาจารย์ดรอนันต์แก้วตาทิพย์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับรวมไปถึงทีมงานด้วยนะครับผมลงพื้นที่ติดตามโครงการนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากนะครับที่ตำบลเชียงบ้านอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับนี่ไปไกลเลยนะฮะโดยมีผู้ร่วมโครงการต่างๆนะครับร่วมลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าด้วยนะครับอาทิเช่นนะครับดรกสิราพิวงศ์ภูลนะครับเป็นหัวหน้าโครงการนะครับได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการนะฮะการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ด้วยการเล่าเรื่องราวนะครับแล้วก็ค้นหาอัตลักษณ์และตราสินค้าและมอบโกนเลี้ยงผึ้งนะผึ้งโกนนะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะครับมีกิจกรรมพัฒนาอาชีพเสริมรายได้เพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีพี่สวิงที่ออกไปกับพี่ชันรงค์เมื่อสักครู่นี้นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่สวิงขันธสารนะครับหัวหน้าโครงการและมอบชุดเตาเผาถ่านชีวภาพนี่นะครับผมภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้นวัตกรรมรวมพลังงานชีวมวลสำหรับการจัดการวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะครับแล้วก็ยังมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจรัญคนแรงนะครับหัวหน้าโครงการและติดตามกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะชุมชนเพื่อวัดดัชนีความสุขมวลรวมของชุมชนนะครับและสุดท้ายก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรต้องรักจิตบรรเทานะครับหัวหน้าโครงการและยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปมะพร้าวน้ำหอมนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปป่าตาลเหนือตำบลขุนตาลอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ก็เป็นโครงการนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยนั้นได้ ลงไปนะครับในส่วนของการช่วยเหลือชุมชนนะครับไปทำงานวิจัยร่วมด้วยเนาะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนอีกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่นะคะก็เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
ครับ นี่
ค่ะอีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อ
ครับ
สุขภาพของคนในชุมชนนะคะ
อืม
ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะได้ผลิตค่ะและมอบเครื่องฟอกอากาศเพื่อชุมชนนะคะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการบดีนะคะเป็นประธานมอบเครื่องฟอกอากาศค่ะจำนวน ยี่สิบห้า เครื่องนะคะ
ครับ
ณ สำนักงานเทศบาลตำบลสิริเวียงชัยค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจรัญคนแรงนะคะรองคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอาจารย์นเรศใหญ่วงศ์อาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาวิศวกรรมพลังงานและเทคโนโลยีไฟฟ้าและก็อาจารย์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอีกหลายท่านเลยนะคะที่ร่วมมอบเครื่องฟอกอากาศเพื่อเป็นต้นแบบชุมชนสำหรับระดับครัวเรือนนะคะเพื่อพัฒนา สุขภาพชุมชนนะคะ ก็ได้มีการจัดมอบเครื่องฟอกอากาศให้กับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสิริเวียงชัยด้วยนะคะและโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนะคะซึ่งการ ผลิตเครื่องฟอกอากาศครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นผลงานนะคะที่ทางอาจารย์และนักศึกษาสาขาวิศวกรรมนะคะพลังงานร่วมผลิตเครื่องฟอกอากาศเพื่อชุมชนนะคะภายใต้โครงการพัฒนาระดับคุณภาพชีวิตคนเชียงรายตามแนวพระบรมราโชบายในกิจกรรมส่งเสริมและลดมลพิษทางอากาศ ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
อืมก็เรียกว่าเป็นการ ให้ชุมชนเนาะมีการป้องกันตนเองนะครับซึ่งในทุกๆต้นปีนะฮะมกราคมกุมภามีนานี้ก็จะเจนก็เรียกว่าเป็นหน้าหมอกควัน
ค่ะ ใช่นะคะเป็นวิกฤตของค่า
นะ ครับ
พี เอ็ม ฝุ่นนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเรียกได้ว่าในจังหวัดเชียงราย เจอกันหลายพื้นที่แล้วนะคะ
ครับ ถูกต้องแล้วแล้วก็เรียกว่าปัญหานี้เนี่ยเริ่มจะทวีความรุนแรงขึ้นในทุกๆปีด้วยนะครับก็เนื่องจากว่าการเผาป่านะครับการเผาเพื่อทำการเกษตรก็ดีนะครับผมซึ่งในเรื่องเหล่านี้เราต้องช่วยกันคุณผู้ชมครับจะได้มีอากาศดีๆสะอาดๆนะครับไว้ได้หายใจไปนานๆด้วยนะครับผม
ใช่นะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงช่วงนี้นะเราจะพักเบรกสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะยังมีข่าวของเงินกู้กยศด้วยนะครับน้องๆนักศึกษาที่รับฟังอยู่นะใครที่สนใจจะกู้เงินกยศนะครับเดี๋ยวยังไง
ค่ะ
ช่วงหน้านะครับไม่ควรพลาดเลยนะฮะรวมไปถึงนะครับมีการขยายเวลาการเข้าร่วมกิจกรรมสมัครงานกับอวด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมใครที่พลาดไปในรอบที่ผ่านมานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาติดตามกันว่าจะรับสมัครถึงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่าลืมคุณผู้ชมที่เข้ามาชมรับชมในช่องทางนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็เข้ามาทักทายพวกเรากันได้นะครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News นะครับคุยข่าวเด่นนะครับผมกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราสองคนนะฮะมีข่าวของการสมัครกู้ยืมเงินกยศด้วยนะครับใครที่เป็นนักศึกษาราชภัฏเชียงรายนะครับที่ต้องการกู้เงินทั้งผู้กู้รายเก่าและก็รายใหม่นะครับฟังทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะในส่วนของงานกองพัฒนานักศึกษานะคะก็ได้เปิดให้น้องๆนะคะนักศึกษารายใหม่และรายเก่านะคะยื่นแบบคำร้องขอกู้นะคะโดยก็ได้มีรายละเอียดนะคะสำหรับรายใหม่นะคะก็ให้เข้าดำเนินการในขั้นตอนของการขอกู้ขั้นตอนที่หนึ่งถึงเก้าและสิบเอ็ดถึงสิบสองนะคะสำหรับรายเก่าต่อเนื่องจากสถาบันอื่นนะคะก็ให้ทำขั้นตอนการขอกู้ขั้นตอนที่สองถึงเก้าและสิบเอ็ดถึงสิบสองนะคะสำหรับรายเก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะก็ให้น้องๆเข้าไปในทำขั้นตอนนะคะที่สองถึงห้าและเก้าถึงสิบสองค่ะซึ่งแต่ละขั้นตอนนะคะก็จะมีสัญลักษณ์กำกับแจ้งให้นักศึกษาทุนกู้ยืมนั้นนะในในแต่ละประเภทนั้นดำเนินการนะคะทั้งนี้เองนะคะน้องๆสามารถที่จะเข้าติดตามดูรายละเอียดได้นะคะที่เพจ CRRU Loan นะคะซึ่งก็จะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำนะคะในการที่จะกรอกข้อมูลการขอกู้นะคะในระบบ e-student loan นะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้เห็นในระบบนะคะ
อืม
ก็เปิดให้ยื่นกู้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะคะแล้วก็มีการขั้นตอนการจัดส่งแบบคำขอกู้การจัดทำสัญญานะคะขั้นตอนการส่งเอกสารสัญญานะคะซึ่งในแต่ละขั้นตอนนั้นนะคะจะมีวิธีการแล้วก็ระยะเวลานะคะอยากให้น้องๆที่จะประสงค์จะขอกู้นะคะกยศก็เข้าดูรายละเอียดเบื้องต้นได้ที่เพจของ
ครับ อืม
CRRU Loan ก่อนนะคะ
ครับผมและสำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครนะครับเงินกู้ทั้งกยศและกรอนะครับผมคุณสมบัติก็คือต้องเป็นสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีมาก่อนนะครับอายุไม่เกิน สี่สิบสาม ปีรายได้ครอบครัวนะครับไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทไม่มีงานทำประจำระหว่างเรียนนะครับให้กู้ทุกสาขาวิชาชั่วโมงจิตอาสานะครับถ้าเป็นรายใหม่นะครับผมหรือรายเก่าจากสถาบันอื่นเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรมก็สมัครได้แล้วนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนรายเก่าจากมหาวิทยาลัยของเรานะครับต้องเข้าร่วมกิจกรรมในปีที่ผ่านมาไม่น้อยกว่า สามสิบหก ชั่วโมงนะใครที่น้อยกว่านี้ก็ต้องหากิจกรรมทำแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลการเรียนนะครับไม่กำหนดด้วยนะแต่ก็ขอให้เป็นคนเอ่อเรียกว่านักศึกษาตั้งใจเรียนก็แล้วกันเนาะให้มีผลการเรียนโอเคและใช้ได้นะครับถือว่าสามารถที่จะกู้ยืมเงินกยศไปได้นะครับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการสมัครกู้ยืมกยศนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งทุนนะครับที่อยากจะฝากน้องๆด้วยนะครับซึ่งเราก็เริ่มที่จะส่งใบสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับกับทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษานะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นทุนให้เปล่านะครับซึ่งทางมหาลัยเนี่ยก็จะมอบให้ทุนละปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะต่อปีการศึกษาด้วยนะครับผมโดยจะมอบให้สำเร็จมอบให้ต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษานั่นเองนะครับแต่ว่าน้องๆจะต้องไม่เป็นผู้กู้ยืมเงินนะฮะกยศกรอหรือว่าไม่ได้รับทุนมาก่อนนอกเหนือจากนี้ไม่เคยได้รับทุนเลยนะครับผมตอนนี้ก็สามารถที่จะส่งเอกสารนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
การขอรับทุนได้นะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะครับให้เวลานานเลยนะครับผมสองเดือนเลยนะครับยังไงน้องๆที่สนใจนะครับคลิกเข้าไปนะครับที่เว็บไซต์แนะแนวและทุนอุดหนุนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับหรือโทรศัพท์ติดต่อสอบถามนะครับได้ที่ฝ่ายแนะแนวและทุนอุดหนุนกองพัฒนานักศึกษานะครับเบอร์โทรศัพท์ก็
ใช่ค่ะ
ศูนย์ หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า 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 ด้วยนะครับผมก็ยังไงใครที่สนใจทั้งกยศ นะครับรวมไปถึงทุนอุดหนุนนะเข้าไปดูใน
ค่ะ
Facebook ได้นะครับ
ใช่นะคะเรียกได้ว่าเรียนที่นี่แล้วนะคะเราเปิดโอกาสทางเขาเรียกว่า ด้านการศึกษานะคะในเรื่องของเงินทุนให้กับนักศึกษาด้วย
อืม ใช่แล้วนะครับเพราะเรามองเห็นว่าการศึกษานั้นสำคัญนะใครอยากเรียนก็ต้องได้เรียนแล้วก็ยังมีทุนสนับสนุนให้อีกด้วย
ใช่ นะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
มาถึงอีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะก็ได้ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะรับสมัครบุคลากรนะคะบุคคลเพื่อจ้าง เหมาบริการนะคะตอนนี้เนี่ยเราเปิดไปแล้วครั้งรอบแรกนะคะตอนนี้ก็ขยายระยะเวลาการรับสมัครนะคะไปจนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ
อืม
ก็มีประชาชนหลายๆท่านสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะคะก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะตอนนี้ขยายรับสมัครไปจนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะแล้วก็จะประกาศผลนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะซึ่งการจัดจ้างนี้นะคะเป็นไปตามโครงการการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระยะที่สองนะคะ
อืม
ซึ่งก็เปิดรับสมัครถึง สามร้อยหกสิบหก อัตราเลยทีเดียวนะคะก็
ครับ
มีระยะเวลา สาม เดือนนะคะก็ มีการจ้างงานนะคะ เก้าพัน บาทต่อเดือนด้วยนะคะสามเดือนนี้ก็หมายถึงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
นั่นเองนะคะ อย่างที่เราได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นนะคะว่าผู้ที่จะ เข้าสมัครงานร่วมในโครงการนี้นะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัตินั่นก็คือเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนานะคะ อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ
ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะคะ เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วก็มีความสนใจในการพัฒนาทักษะการทำงานใหม่ๆนะคะ และที่สำคัญคือไม่เป็นผู้รับสิทธิ์การเยียวยาตามมาตรการอื่นๆของรัฐนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สถาบันพัฒนาเศรษฐกิจพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะคะ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ห้า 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 ศูนย์ นะคะ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ห้า ห้า ศูนย์ ในวันและเวลาราชการค่ะ
ครับผมคือเรียกได้ว่าโครงการนี้นะครับมีผู้ที่สนใจเข้ามามากมายเลยนะฮะมีหลายๆคนสอบถามมามากเลยว่ามีตำแหน่งงานอะไรบ้างนะครับที่รับตอนนี้แล้วก็จะประกาศรายชื่อเมื่อไหร่นะเพราะในรอบที่ผ่านมาเนาะหลายๆคนก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะยังไม่ทราบว่าเขามีการเพิ่มระยะเวลาด้วย
ไม่ทันใช่ เพิ่มระยะเวลา ตอนนี้เราก็ขยายระยะเวลาการรับสมัครนะคะ
นะครับ ครับผม
ก็ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะมีการประกาศผลอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
ใช่แล้วนะครับใครที่มีข้อสงสัยนะครับหรือจะสอบถามนะโทรไปได้นะครับที่สถาบันพัฒนาเศรษฐกิจพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ห้า ห้า ศูนย์นะครับผมเบอร์นี้เลยนะฮะที่ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเลยนะครับว่าจะสอบถามว่าเออสมัครมีตำแหน่งงานอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วเปิดปิดรับสมัครเมื่อไหร่จะเริ่มงานยังไงคุณสมบัติจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเข้าไปสอบถามใน
เป็นยังไงบ้างนะคะ
เบอร์โทรนี้เลยนะครับผม เอาล่ะนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับส่งท้ายนะวันนี้เนี่ยก็ โครงการสำหรับราชภัฏเชียงราย Marketplace นะ
ค่ะ
ยังคงมีอยู่คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้คุยกับผู้ชมนะพูดถึงเรื่องนี้มาหลายสัปดาห์แต่ว่าราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับยังคงมีน้องๆนักศึกษาของเรานะครับเข้าไปจำหน่ายสินค้ากันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับได้เปิดอีกหนึ่งช่องทางเพื่อเรียกว่าเป็นมาตรการนะครับในการช่วยเหลือนะฮะน้องๆนักศึกษาทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาด้วยนะครับผมก็เป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้ คนที่สนใจอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าแหละนะ
ค่ะ
เข้าไปโพสต์สินค้ากันนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นผ้าปูที่นอนนี่นี่มีราคาพิเศษชุดละแปดสิบเก้าพี่หนึ่งถูกมากเลยนะชุดละแปดสิบเก้าบาทนะ ถูกมากๆเลยนะครับมีอาหารด้วยนี่นะครับมีน้ำงิ้วนะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำงิ้วนะครับน้ำยาป่านะ นะครับแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้อาหารจะเยอะมากเลยนะครับเนื้อเป็ดย่างนะรสเด็ดเจ้าดังอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้เป็น
ค่ะ
อ่า
ผลไม้หรือเปล่าคะ
ผลไม้ใช่ไหมครับเราไม่แน่ใจว่าเป็นแอปเปิลอ่ะแอปเปิลใช่ไหม
ค่ะ อ่า
อ่า
ค่ะสาลี
สาลี่ <laughs> นะ
<laughs> ค่ะ
สาลี่นะครับผมแล้วก็มีอ่าอันนี้น่าจะเป็น ของหวานเนาะเป็นขนมรสชาติอร่อยนะครับขนมญี่ปุ่นอ่านะครับก็เข้าไปดูได้นะครับใน
อ่าขนมญี่ปุ่น
เฟซบุ๊กกลุ่มนะครับราชภัฏเชียงราย
ค่ะ
Marketplace นะครับก็มีสินค้าที่ค่อนข้างหลากหลาย นะครับซึ่งเราก็เปิดโอกาสให้ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษานะครับศิษย์ปัจจุบันเนาะศิษย์เก่านะครับบุคลากรของราชภัฏเชียงรายได้เข้าไปนะครับหลายๆคนอาจจะอยากจะมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจบ้าง
ค่ะศิษย์เก่าค่ะ ค่ะ ค่ะ จุดเริ่มต้นจุดนี้นะคะเรียกได้ว่า
ครับ อืม
Market เชียงราย Marketplace เนี่ยเป็นพื้นที่ในการที่จะให้โอกาสนะคะในการที่จะให้ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ของเราเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ในการขายสินค้านะคะทุกประเภทนะคะไม่จำกัดด้วยนะคะ
อืม ใช่ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการศึกษาการตลาดออนไลน์ด้วยนะ
ก็ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็การทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็มาแรงทีเดียวนะอยู่บ้านก็สั่งได้พี่หนิงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ส่งถึงหน้าบ้านนะคะ
อืมอย่างปัจจุบันนี้อยากกินอะไรก็โทรไปเลยนะเดี๋ยวส่งส่งมาประมาณนี้นะครับซึ่งในบางเจ้านะที่เข้ามาในราชภัฏเชียงราย Marketplace เนี่ยก็มีบริการส่งถึงบ้านได้ด้วย
ใช่นะคะ
นะครับ
โอ้
นี่
นะคะรู้สึกว่ามีแต่ของทานของกินนะคะ
มีไส้กรอก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเรียกว่าเราขายมัน
ค่ะ ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยอาหารไงคะน้องบูมอืม
อาหารเออมันมันที่หลายๆคนบอกว่าเออกินเพื่ออยู่แล้วเราก็อยู่เพื่อกินด้วยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ความสุขของเราอยู่ที่การได้ทานของอร่อยนี่เองนะคะ
อ่านะ ใครที่นะครับอยากจะอุดหนุนนะน้องๆนักศึกษาของเรานะครับก็เข้าไปได้เลยนะครับที่ราชภัฏเชียงราย
ค่ะ
Marketplace เป็น Facebook กลุ่มนะครับผมเป็นกลุ่มเปิดนะเข้าไปอุดหนุนสินค้าและบริการต่างๆได้นะครับเพื่อที่จะให้น้องๆได้มีกำลังใจนะในการทำธุรกิจต่อไปเนาะนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ส่งเสริมให้น้องนักศึกษานะครับได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ด้วยนะครับผม
ค่ะ
อ่ะ
มาถึงเวลาของเราก็หมดแล้วนะคะ
ครับ อ่าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับช่วงต่อไปนะครับวันนี้นะในช่วงของรายการ
ค่ะ
CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้เรานะครับก็ได้รับนะครับเกียรติ
มีคำตอบค่ะ
อย่างสูงเลยนะครับจาก ท่าน ที่จะมาร่วมกันในวันนี้นะครับพูดคุยกันก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์องค์อาจอินทนิเวศนะครับท่านก็เป็น ประธานนะครับโปรแกรมวิชาศิลปกรรมศาสตร์นะครับหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตดุริยางคศิลป์และมีการแนะแนวทางในการประกอบอาชีพด้วยเออหลายๆคน
ค่ะ อืม
สงสัยมามากเลยว่าเรียนดุริยางคศิลป์เนี่ยเรียนดุริยางค์เนี่ยจบไป
ทำอาชีพอะไรทำงานอะไร
ทำอาชีพอะไรเป็นนักดนตรีอย่างเดียวไหม
ใช่นะคะ
เออนะ
ใช่
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจบไปเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อืมนะคะไม่เพียงเท่านั้นก็ยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะนะคะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับก็เป็นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภรัตน์อินทนิเวศนะครับก็เป็นท่านเป็นกรรมการและอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตทัศนศิลป์นะครับวันนี้ทั้งสองท่านก็จะได้มาแนะแนวในเรื่องของอาชีพด้วย
ค่ะ ใช่นะคะ
นะครับ
ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับน้องๆหลายๆคนที่ยังจะ
อืม
เลือกเรียนนะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ
ครับ ครับผมก็ถือว่าศิลปะมันเข้ากับยุคสมัยนี้ด้วยแล้วก็ยิ่งจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
เมืองแห่งศิลปะด้วย
ใช่นะคะ
นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับใครที่สนใจนะครับในหลักสูตรของศิลปศาสตร์นะครับผม ก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาพูดคุยกันนะครับแขกผู้มีเกียรติของเราสองท่านนี้นะครับผมแล้วก็ในช่วง Buddy Talk
วันที่ทอล์กนะคะวันนี้จะมี
อืม
เขาเรียกว่าไอดอลของ To be number one นะคะ
อ่าครับ
รุ่นที่ สิบเจ็ด และก็รุ่นที่ สิบแปด นะคะจะมาร่วมสร้างสีสันนะคะพร้อมกับ
อืม
มอบวาไรตี้ความบันเทิงนะคะให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยนะครับผมวันนี้น้องๆแกนนำ
ใช่ นะคะ
To Be Number One เนี่ยเขาก็จะมาพบปะกับคุณผู้ชมด้วยเนาะนะฮะมาพูดคุยกันว่าโครงการที่ผ่านมาเราเป็นอย่างไรบ้างแล้วเรามีการทำกิจกรรมอะไรกับชุมชนบ้างเออกับ
ค่ะ อืม ใช่
เยาวชนบ้าง
ใช่นะคะ To be number one นะคะถือได้ว่าเป็นอีก
อืม
ชมรมหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นแกนนำหลักเลย
ครับ อืม
เลยเลยทีเดียวในการที่จะช่วยต่อต้านนะคะในเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ครับผมแล้วก็ชมรม To Be Number One ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับเป็นชมรม To Be Number One แห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงช่วง
แห่งแรกถูกต้องค่ะ
Buddy Talk นะมาพูดคุยกับน้องๆแล้วก็สองคู่ซีเช่นเคยนะครับผมยังไงนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามในช่วงของ
ค่ะ
CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับและพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับในวันจันทร์พุธและวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
เวลา เก้านาฬิกาถึง
เก้านาฬิกาถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ
เก้านาฬิกา ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้ผมบูมวิสุทธิ์มุ่งคำภาครับ
หนิงกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ